สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ 4 ตุลาคม 2568 ครับ แจ้ง 2 ข่าวครับ 2 ทุ่ม มีอะไรไปดูกันครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเว็บไซต์ของรัฐบาลนะครับ วันนี้ ขึ้นข่าว พาดหัวข้อข่าวว่านายกอนุทินมอบสิ่งของบรรเทาทุกข์ยืนยันทยอยโอนเงินเยียวยาให้ผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ ชายแดน นะครับ พร้อมเชิญชวนประชาชนร่วมลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเพื่อแบ่งเบาภาระค่าครองชีพครับ วันนี้ 4 ตุลาคม 2568 เวลา 14 นาฬิกา ณ โดมอเนกประสงค์เทศบาลตลาดนิคมปราสาทอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพบปะประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อรับทราบปัญหาและความต้องการของประชาชนโดยมีนายพระราดอนปริศนานันทกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นางสาวซาบีดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมพลโทวิรยุทธ์ลักษิณแม่ทัพภาคที่ 2และเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมด้วย เมื่อเดินทางมาถึง ได้อาสาสมัครอส.จำนวน140นายและชุดรักษาความปลอดภัยชรบจำนวน380นายให้การต้อนรับจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัด บุรีรัมย์กล่าวต้อนรับจากนั้นตัวแทนประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ภัยพิบัติในด้านต่างๆได้แก่ผู้ได้รับบาดเจ็บที่บ้านเรือน ผู้ที่บ้านเรือนและยานพาหนะได้รับความเสียหายรวมถึงเกษตรกรได้รับผลกระทบทางการเกษตรและปศุสัตว์กล่าวขอบคุณรัฐบาล ที่ให้ความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่านายกรัฐมนตรีกล่าวให้กำลังใจประชาชนในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์พร้อมขอบคุณพี่น้องที่ดูแลซึ่งกันและกันในช่วงเวลาที่ผ่านมาวันนี้มีคณะรัฐมนตรีร่วมเดินทางมาพบปะกับพ่อแม่พี่น้องชาวบุรีรัมย์ด้วย ยืนยันว่า คณะรัฐมนตรีพร้อมทำงานอย่างเต็มที่เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ไม่เฉพาะแค่จังหวัดบุรีรัมย์ นายกรัฐมนตรีระบุถึงช่วงเวลาที่ผ่านมาว่าพี่น้องในพื้นที่ชายแดนต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ท้าทายทั้งเรื่องภัยความมั่นคงและความไม่สงบอย่างไรก็ตามต้องขอชื่นชมทุกคน ที่ให้ความร่วมมือกับทางราชการในการอพยพไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยทุกคนได้แสดงให้เห็นถึงน้ำใจความเสียสละ ร่วมแรงร่วมใจกัน ทั้งการส่งของใช้และอาหารแห้งมาช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานสมาคมหรือประชาชนทั่วไป ทุกคนล้วนต้องการส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวบุรีรัมย์และจังหวัดใกล้เคียง แต่เมื่อวันนี้สถานการณ์เริ่มคลี่คลายจึงขอนำสิ่งของที่พี่น้องทั่วประเทศร่วมบริจาคในครั้งนั้นนำไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่แนวชายแดนเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ทำหน้าที่ปกป้องผืนแผ่นดินไทยของเราอย่างสุดกำลังขอให้พี่น้องทุกคนมั่นใจในกองทัพไทยทหารของเราทุกคนที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยหัวใจแห่งความเป็นไทยไม่มีวันยอมให้ใครมารุกรานหรือยึดครองแผ่นดินของเราได้อย่างแน่นอนนายกรัฐมนตรีกล่าว นายกรัฐมนตรียังย้ำว่ารัฐบาลได้ดำเนินการจัดสรรงบประมาณเรียบร้อยแล้ว โดยกระทรวงการคลังจะโอนเงินช่วยเหลือด้านละ 5,000 ให้กับผู้ได้รับผลกระทบ จาก สถานการณ์ความไม่สงบบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา และจะทยอยจ่ายให้ครบทุกคน หากใครยังไม่ได้ลงทะเบียน ขอให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่โดยด่วน นอกจากนี้ขอเชิญชวนพี่น้องร่วมลงทะเบียนโครงการคนละครึ่ง เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระค่าครองชีพ ซึ่งถือเป็นโครงการที่ ช่วยให้ทั้งผู้ซื้อและผู้ขายมีรายได้หมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจไปพร้อมกัน รัฐบาลจะทำงานอย่างเต็มกำลังความสามารถเพื่อดูแลพี่น้องประชาชนในทุกพื้นที่อย่างทั่วถึงโดยเฉพาะจังหวัดที่มีพื้นที่ติดชายแดน โดยจะยึดมั่นในการรับฟังเสียงของพี่น้องประชาชนเป็นสำคัญ เพราะพี่น้องประชาชนคือหัวใจของการทำงานของรัฐบาล นายกรัฐมนตรีย้ำ จากนั้นนายกรัฐมนตรีพบปะกับพี่น้องประชาชนที่มาร่วมให้กำลังใจ โดยมีประชาชนเข้าร่วมงานประมาณ 3,200 ถึง 3,500 คน ซึ่งบรรยากาศในพื้นที่เป็นไปด้วยความอบอุ่นและเต็มไปด้วยรอยยิ้ม นอกจากนั้นนายกรัฐมนตรีได้มอบสิ่งของบรรเทาทุกข์ให้แก่ผู้ประสบภัยจำนวน 1,000 ชุด โดยมีตัวแทนประชาชนขึ้นรับมอบจำนวน 2 ชุด ชุดละ 10 คน รวมทั้งสิ้น 20 คนนะครับ ทางด้านความคืบหน้าการโอนเงิน ให้ผู้ประสบภัยที่อพยพจากบ้านตัวเองไปอยู่ศูนย์อพยพนะครับ หลักเกณฑ์ก็คือถ้าอพยพ เกิน 8 วัน 8 วันขึ้นไปได้ 5,000 บาทต่อครัวเรือน ถ้า ไม่เกิน 7 วันได้ 2,000 บาทต่อครัวเรือนนะครับ ข้อมูลการโอนนะครับ 6 ตุลา 68 โอนจังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดสุรินทร์ประมาณ 147,370 ครัวเรือน วงเงิน 736,850,000 บาทนะครับ วันที่ 7 ตุลาคมโอนจังหวัดศรีสะเกษอุบลราชธานีสระแก้วจังหวัดตราด มีจำนวน 90,683 ครัวเรือนเงินช่วยเหลือรวม 363,417,000 บาท โอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน 13 หลักนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เงินในช่วงวันที่ 6-7 นี้ จะมีการส่งรายชื่อให้ธนาคารออมสิน โอนอีกต่อไปและจะโอนให้เสร็จภายในเดือนตุลาคม 68 อันนี้ก็เป็นเรื่องของหน่วยงานที่ทำหน้าที่โอนนะครับ ก็มีข่าวเพิ่มเติมมาแบบนี้นะครับอันนี้เป็นข่าวที่1นำมาบอกมากล่าวกันวันนี้ครับ ข่าวที่2ครับเป็นข่าวเรื่องพายุ แมตโมนะครับวันนี้ก็มีการออกประกาศ เป็นฉบับที่5แล้วนะครับเมื่อเวลา 17:00 น. 4 ตุลาคม 2568 ก็ออกประกาศก็จะไม่อ่านหมดทุกตัวอักษรนะครับก็คือพายุนี้มันจะไม่เข้ามาประเทศไทยแต่พอพายุตัวนี้อยู่ พายุตัวนี้ก็ จะเคลื่อนตัว จะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามประมาณวันที่ 5-6 ตุลานะครับ หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงนะตอนนี้ยังเป็นพายุโซนร้อนอยู่กลางทะเลอยู่ แล้วก็ มีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไต้ฝุ่นแต่เป็นพายุไต้ฝุ่นเนี่ยจะเป็นอยู่ในทะเลนะพอ ขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามในวันที่5ถึง6เนี่ย พอขึ้นฝั่งเนี่ยก็จะมีการอ่อนกำลังลง อย่างรวดเร็วตามลำดับเนื่องจากมีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่ลงมาเสริมนะครับ ในช่วงวันที่6ที่7ตุลาคม68มวลอากาศเย็นจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาเสริมทำให้พายุเมื่อขึ้นฝั่งเวียดนามเนี่ยจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วแต่ก็พายุนี้ไม่เข้าประเทศไทยถึงแม้จะไม่เข้าประเทศไทย แต่จะทำให้ประเทศไทยมีฝน ตกหนักถึงหนักมากในช่วงวันที่5ถึง7ตุลาคม68เนื่องจากพายุนี้อิทธิพลของพายุนี้ทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นนะครับทำให้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนมากขึ้นมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง รวมทั้งด้านรับมรสุมภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักฝนตกหนักมากฝนตกสะสมอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้นะครับ ก็ติดตามข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดกันต่อไปนะครับ กรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศเกี่ยวกับพายุฉบับต่อไป 5 ทุ่ม 4 ตุลาคม 68 ก็สรุปในช่วงวันที่5ถึง7จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่นะครับโดยเฉพาะภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคใต้ฝั่งตะวันตกภาคตะวันออกประมาณนี้ก็ระมัดระวังฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเอาไว้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวที่2นำมาบอกมากล่าวกันวันนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ